ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มา เดี๋ยววันนี้ครับว่าง วันนี้ว่างครับเดี๋ยวเราจะมาล้าง นะฮะ เครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่องฮีโน่นะครับ K13D นะครับตัวนี้น่าจะเป็น295แรงนะครับที่มาจากสกลนครนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะมาล้างทำความสะอาดนะครับ ว่า ล้างออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนจะเงาขนาดไหนนะครับ ด้วยน้ำยาล้างมาวินนะครับ ยังขายอยู่นะครับ <laughs> ยังขายอยู่นะฮะเนี่ย มาวินครับ นี่ฮะ เป็นแบรนด์ของเราเองเลยนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับตอนล้างนานแล้วนะครับเป็นปี2ปีแล้วนะครับแต่วันนี้ว่างครับไม่มีงานออกต่างจังหวัดครับ เดี๋ยวเราจะมาล้างเครื่องตรงนี้เล่นๆนะครับ เดี๋ยวหมักไว้สัก15นาทีครับ ดูความแตกต่างนะครับเนี่ย เครื่องตัวนี้ก็ถือว่าจิบจิบครับจิบจิบ คือไม่ สกปรกมากนะครับแค่ฝุ่นจับ นะครับฝุ่นจับไม่หนาเท่าไหร่นะครับพวกเกียร์พวกอะไร นะแต่ส่วนรถบัสนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเครื่องรถบัส เนี่ยเครื่องรถบัสเนี่ย ยกขึ้นปุ๊บเนี่ยคือ ไม่เคยล้างไม่เคยอะไรเลยนอกจากเครื่องจะพังหรืออะไรพังถอดออกมาฟิตใหม่อย่างนี้นะครับเนี่ยคราบมันจะหนานิดนึงนะครับพวกน้ำมันเกียร์เนี่ย จะหนักหน่อยนะครับรถบัสแต่อันนี้มันเป็นเครื่อง สับอิฐสับดินนะครับสับดิน เดิมๆเลยครับเครื่องตัวนี้ยังไม่มี รอยถอดน็อตอะไรเลยนะครับ นี่ฮะ ดูความแตกต่างครับจำไว้ครับ เดี๋ยวเราจะมาล้างดูครับทิ้งไว้สัก15นาทีครับ ว่าจะสวยขนาดไหน ยังไม่มีเจ้าของครับตัวนี้ ไปเดี๋ยวไปลองดูกันเลยครับ ดู ความ ขี้ไคลครับ ขี้ไคลออกเลยเหลืองเลยนะครับ นะออกเหลืองๆเลย ตัวนี้จะไม่กัดพลาสติกนะครับ ไม่มีปัญหาล้างห้องเครื่องไม่กัดสีนะ ผมผสมดีเซลนะครับ50นะครับ50 50เพื่อให้ ประหยัดมากขึ้นแล้วก็เราแช่ไว้อย่างนี้มันจะไม่แห้งนะครับ ถ้าเราไม่ผสมนี่มัน เวลาฉีดออกไปมันจะแห้งเปลืองนะครับไปเดี๋ยวมาลองดูครับ มาทีนี้ ผ่านไป15นาทีครับ ปกติก็จะแช่ไว้สัก1คืนแต่วันนี้เดี๋ยว มาทำคลิป ให้ชมนะครับว่า รีบนะครับรีบ ก็เลย หมักไว้แค่15นาทีครับ จะฉีดด้วย เครื่องอัดฉีดนะครับแรงดันสูง ตัวนี้220บาร์ เนี่ย เดี๋ยวมา ฉีด ตรงหนักๆบ้างครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับ ข้างหน้าครับ ข้างหน้านี่ไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่ครับ อ่ะเดี๋ยวมา ดูตอนเสร็จครับว่าจะสวยขนาดไหน เรียบร้อยครับ ได้เท่านี้แหละครับ <laughs> เนี่ย ก็ ล้างประมาณ เกือบชั่วโมงนะประมาณ40 นาทีนะครับ เนี่ยได้ประมาณนี้ครับเครื่อง เนี่ยก็ ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่สวยมากครับ เนี่ย คือเครื่องมันจะไม่สวยทุกตัวนะครับ คือเครื่องตัวนี้มันยังไม่ได้โอบน้ำมันเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามัน เครื่องตัวไหนที่มันโดน โอบน้ำมันแล้วมันจะสีมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยดำๆมันจะเป็นสีแดงมันจะไม่มีเลยมันจะดำอย่างนี้ครับ ถ้าโดนสีพวกอันนั้นนะ คือเครื่องตัวนี้ก็ มันก็สวยมากับเครื่องเลยนะครับ เนี่ย พวกนี้จะล้างออกยากเลยนะครับ เป็นขี้ปูนนะพวกนี้ ออกยากครับ ฝาบางตัวเนี่ยโอ้โห ล้างบางตัวเนี่ยแป๊บเน็ตถ้ายังแดงๆอยู่เนี่ย ล้างออกนี่แดงเลยนะครับบางตัว อันนี้แต่อันนี้น่าจะเป็นแบบมัน โดนพวกไอ้ ฝุ่นพวกอะไรจับนานครับมันเลยเป็น เนี่ยฝังแน่นครับ พวกนี้มันจะฝังแน่น แต่อันนี้สวยนี่คือสีมันลอกนะฮะสีมันลอกมันเลยเงาอย่างนี้เลย สีตัวนี้ฮะสีเขาเวลาเราฉีดออกนะครับมันจะลอกอย่างนี้นะฮะ เนี่ยฝั่งนี้มันลอกแต่เดิมมันจะเป็นค้ำๆอย่างนี้ครับ นี่ฮะ มา <laughs> เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน นี่ฮะ ก็ยังดีกว่าไม่ล้างครับ เนี่ย แค่นี้ก็ น่าโอเคแล้วครับ เนี่ยต้องดูไกลๆ <laughs> แต่ดูใกล้ก็ มันก็สะอาดนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้มันไม่เยิ้มเลยนะปกติมันจะ เครื่องพวกนี้มันจะเยิ้มออก ฝาออกอะไรนะครับ นี่ฮะ เนี่ยวันนี้ว่างครับฝนตกแล้ว ใช่ไหมนี่ ฝนตกแล้ว ใช่ไหม น่าจะใช่ฝนตกแล้วครับ ไดชาร์จอยู่นะแต่ไม่ใช่ของมันนะครับตัวนี้เป็นไดชาร์จ แปลงมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้ก็ เป็นเครื่องสับดินนะครับบดดิน เป็นทำเป็นอิฐนะครับ ปกติแป๊บน้ำมันตรงนี้มันจะโยงเข้าหากันป่ะเนี่ย นี่ฮะ มา ใครหาอยู่ครับ เครื่องตัวนี้ครับ K13D ผมว่ามัน เดิมๆอยู่นะน็อตนะ น็อตยังไม่มีแกะเลยนะครับ น็อตหัวฉีดน็อตฝาสูบอย่างนี้นะครับ ยังไม่เห็นรอยกุญแจเลย นี่ฮะ ประมาณนี้ครับใครอยากได้ก็ แอดไลน์เข้ามาเลยครับน้ำยาละมาวินนะครับ5ลิตรนะครับมี5ลิตรกับ1ลิตรนะครับ5ลิตรก็ส่วนมากจะซื้อให้ซื้อ5ลิตรเลยนะครับก็จะได้ คุ้มๆเลยครับไปผสมโซลาร์ดีเซลก็ได้10ลิตรนะครับใช้ได้นานนะครับ ราคาถูกครับราคาก็450ครับถ้าส่งก็เพิ่มอีก80บาทนะครับ ก็เป็น530บาทครับ ไป วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับใครหาเครื่องตัวไหนอยู่ครับก็ลองโทรสอบถามมาได้ครับ นะฮะมี หลากหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับของแปลกๆนะครับเพราะว่า เราซื้อ ทุกอย่างนะครับ ขอให้มีกำไรครับพ่อค้าครับ ไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งลามาดูก่อน มาดูคลังสินค้าก่อน เนี่ยน้ำยาล้างเครื่องกับ ปั๊มลม นะฮะ นี่ อันนี้น้ำยาล้างเครื่องนะครับลังแดงๆลังขาวๆนี่คือปั๊มลมนะครับ มาเลือกกันดูได้เลย นะฮะ5 ลิตร นะฮะไม่ได้สต็อกของเยอะครับหมดก็ค่อยๆสั่งครับ สั่งโรงงานผลิต เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ฮะ มาวินเชียงกรงครับ5 ลิตรครับตัวนี้ ส่วนปั๊มลมก็มาใครหาอยู่ปั๊มลมสายพานแปลง สายพาน ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขาย คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ